เห็ดละโงกเห็ดป่านะครับหลายครับพี่น้อง ส่วน แค่เรา ไปยืนจกธงปูอยู่พุ่น ซื้อไปแล้วยืนจกธงนะ โอ้คือสิหลายครั้งเนาะแถวนี้ โคกเห็ดได้เด้นี่ ดงเห็ดครับคนนั่งขายคักขายแนวเนี่ย คนน่ะ
ไป
ก่อนสิไป
วาดออก
วานอนเนาะ
ครับ
เนี่ยนี่เคลื่อนดงเห็ดนะครับเนี่ย
ดงเห็ดครับ
ดงเห็ดขนาดนี้นี่
เห็ดละโงก คือขนาด คือก็บ้านเฮา
บ้านเฮาบ่ทันเข้าเฮ็ดบ่ทันเข้าบ้านเฮา
เนี่ยคนน่ะคนน่ะ โอ้ไปที่ไหนได้เห็ดแล้วก็ไปที่ไหนให้คนอื่นมาซื้อกินน้ำแน่
ก็ได้เห็ด
แม่งแข้งหาตัว
จักบาท
ถุงละ 50 บาท
50
หาตัวตัวละ10 บาท
50 บาท
โอ
ขายแพง้โพด
ตัวละ10 บาท
เริ่มเขาบ้านนอน
เดินทางต่อครับ
บ่มีเด้ต้นสะแบงอยู่บ้านมัน
เป็น20กว่าไร
พี่น้องที่นี่เบิ่งแม่เพิ่นเอาเห็ดมาแล้วเพิ่นเฮ็ดหยังกินบัดที่นี่
แกงสิแกงได้ป่ะนี่พี่น้องสิกินน้ำบ่
โอ้ยจะมันสะออนเห็ดบัดนี้
จะอ่อนเฮ็ดคักว่า
เมื่อนี้จักบาทนี่แม่
500
แหม กระสมกับของยางหาอยู่ดอก
500
เห็ดละโงก
เห็ดละโงกรู้จักด้วย เอ้ย
เพื่อนก็มีเพื่อนอีกตั้งหาก
ไหนเห็ดละโงกหยิบขึ้นมาดูซิมันเป็นยังไงเห็ดละโงก
ได้เห็ดละโงกอ่ะหยิบให้
อ๋อ
อันนี้เห็ดละโงก
นี่เหรอเห็ดละโงก
นี่
น้ำเลยเห็ด
เห็ดละโงก เห็ดละโงก
อันนี้เห็ดอะไร
พี่เฟิร์นไม่รู้หรอก
พี่เฟิร์นกลับมาเลยหรือยัง
นี่เด้พี่เฟิร์น
พี่เฟิร์นอยู่ตรงไหน
เนียน
เออ
แม่เห็ดตะปูตัวนี้
เห็ดละโงกค่ะไข่มัน
จี <laughs> อยู่หน้าเห็นแต่เห็ดตะปูนะ
เอา
นี่อ้าวนี่ ได้กินกันแซ่บๆเดี๋ยวจากช่วงแดด
เดี๋ยวจะกินบ่เนี่ยฮะ พี่น้องอยาก กินบ่
อยากกินครับ
ใครอยากกินส้ม พิมพ์ส่งมือมา
ไอ้ ส่งมือมาส่งเบอร์มาบ่ <laughs> ส่งมือมา เดี๋ยวมาแรงสอนหวกอีก
เออนี่เห็นบ่ปลาหวก
อยู่ข้างบนนู่นแหละ
เห็นบ่
พูนมองอีสอนหวก
ปลาหวก
ปากไฟออกมาแล้ว
เออถ้ามีไฟบ่ยาก
มันลมเกินมันลมเกิน มีหม้อหุงข้าวโอ้หม้อไฟฟ้า
บ่ยากบ่ยากบ่ยากคันมีไฟ
อันนี้อัน อากาศอำนวยบ่
วานอน
วานอนวานอน
วานอนวานอนนี่ว่า
สกลนคร
มีบ้านมาพอดีตอนนั้น
สกลนคร บรรยากาศครับพี่น้องเบิ่งเอารถรอบๆเพิ่นมาเฮ็ดบ้านอยู่
บอกไม่
ที่หน้าเพิ่นนะครับ บรรยากาศดีนี่คืออำเภอวานรนิวาส
เขายับรถเขาไม่บ่ให้ตาได้ยับออกมานั่งมันก็สิบ่ตาม
จังหวัดสกลนครนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ นี่ เพิ่นออกมาเฮ็ดอยู่หัวบ้านเพิ่นเลยอยู่หน้าเพิ่นนะครับ นี่ครับ บรรยากาศดีร่มรวงดีขนาด
นี่ล่ะที่ยกตัวนี้เราไปหาอยู่วัดพ่อกลาง
เอาไม่ก็ได้
ว้า
<laughs> บ่ยากเด้ล่ะ
แต่ว่าปฏิเสธเพิ่น
ครับเรียบจับเรียบร้อยเจ้าก็ให้เพิ่นลื้อไปก็ได้
ได้อยู่แต่ตะปูไปง้อเอานะบ้านบอกนะตะปูไปง้อเอาไปเบียดเอาไปนะ
<laughs> เออ ให้เพิ่นเฮ็ดมาอีกหลังหนึงอยู่เพิ่นก็ได้
ว่ามาอยู่ข้าเพิ่นให้อยู่เนี่ย
ให้อยู่ว่ะ
มาอยู่ข้า
โอ้อยู่หน้าเบิดว่าของพอใช่เบิ
โอ้อยู่เพื่อน บ่ใช่ที่
ดที่บอก <laughs> เออนั่นนะ เพื่อนครับ บ้านใหม่ย่างงามเลยครับพี่น้อง
นี่ระยะไป
ที่ด้านหลังบ้านเพิ่นครับหน้าเพิ่นครับเกือบ20 ไร่ครับ โอ้ยลมเย็นดีขนาดเลย ว่านะ
เห็นอันมันแดงสิ
ช่วงสีแรงเนี่ยเฮ็ดทาน
มีน้ำไหม
แต่ เฮ็ดทานน่ะ
นี่เฮียนงามเพิ่นเฮือนงาม ว่าท่านได้ขึ้นไปเทิงนะครับ นะครับ
แล้วก็อย่างนี้ยัง
เพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นนี่ครับ
ร้องเพลงนะมันแดง
นี่งานงามเพิ่นสิขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นนะครับ นี่ครับ ขึ้นบ้านใหม่มื้ออื่นนะครับพี่น้อง มองนี่สิไปสอนฮวกมื้อแรงๆนี่สิสอนฮวก นี่ ติดถนนครับ ทางเข้าบ้านครับ นี่นะครับ ระเบียงบ้านเพิ่น พี่น้องเอ้ยงามหลาย
แก เปล่า มาพอจะดีที่ปากนั่นนะ ครับก่อน ที่เบาหูเว้ย
นี่แหละครับ บ้านใหม่บ้านใหม่เพิ่น สร้างในเนื้อที่ นี่ออกมาอยู่หน้าบ้าน นะครับก็จะขึ้นบ้านใหม่ นี่สิสอนห่วงนี่พี่น้องยังแรงกัน นี่ครับ ทางเข้าบ้าน นี่ทางเข้าบ้าน อันนี้หมู่บ้านครับ โอ้แดดแห้ง ฝนลงครับพี่น้องน้ำท่วมหน้า ไปแล้ว หายังอ่ะ
กระดาษไปซีดปากให้ลูกสาวจังหวะ เป็นฟอร์ดแล้วปาก เบ้าไร เอานำเบิ้งง่ายๆโลดเฮือนหลังเฮือนแต่ละหลังเนี่ย ไม่หลายบ่หลายเบิ่งขี่เรือ
เนี่ยขี่เรือเนี่ยเป็นที่ดินถมแท่นดินเลยไหม เนี่ย ขี่เดือน
คนไปออกนะ
แม่น หลายครับ ผู้ใดอยากได้บ้านใหม่หลังงามติดต่อมาได้ครับติดต่อลูกแพร่ล่ะ
ครับ เจ้าของใหม่เพิ่นยืนทุกคนละ
แม่นครับ
พี่น้องกัน
รถดิน เอาเสร็จออกเว้าดูคือพออะไรขี้ปวกปลาคืนที่นี่
โอ้บอกคือพอจิตตัวปลาบอก
เออ เว้าหลายเว้าดูคือพออะไรขี้ปวกปลาคืนก็
ย่าง ว่ามันซุปด็อกเตอร์ออกโทรทัศน์ไหม ปากยี่ที่ปาก ไปบาทเนี่ย
เออ
เอาเช็ดมือน้ำ เช็ดมือ
<laughs>
บ่ได้ซุปด็อกเตอร์บ่ออกโทรทัศน์ ว่าหลายจน้
โอ
ว่าหลายจนขี้ตุปวกปาก โอ้ยเจ้าตัวเพิ่นอยู่บ่นี่
จะได้กินแน่แม่แจงอย่างเดียวเล่นบ่เนี่ย
แกงอย่างเดียว หรือสิเอาหยังเนี่ย
ว้าว ไว้เดี๋ยวเราตัวสังเกต โอ้ย
จากไปไหนนะ
จะไปเข้าโบส
ไปขึ้นไป
จะไปด้วยกัน
ขึ้นไปข้างบนเหรอ
เกินนะเพราะว่า
โอ้อยากขึ้นไปข้างบน มา ไป ถอดรองเท้าตรงนี้ ถอดรองเท้าก่อน ไปขึ้นไป
จะไปชั้นบนก่อน
ขึ้นไปชั้นบนก่อนอู้บ้านสวย
ว้าว
สวยไหม โอ้บ้านสวย
ด้วย
มีห้องนอนด้วย
ว้าว
ว้าว
มีอะไรด้วยนี่ไทย
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้เลย
ไหน
อะไร
ไหน โอ้มีห้องไหนห้องแพรวาห้องไหน
ห้องเข้าตรงนี้
ห้องตรงนี้เหรอ
ใช่
แพรวาจะนอนตรงไหน
จะนอนตรงนี้
นี่มาดูหน้าต่างเลยมาดูทุ่งนาเลยหน้าต่างทางนี้มาดูทุ่งนาได้ไหม
เราจะ ดู เราจะดูเราจะใส่
ไปยืนตรงนั้นสิ โอ้สวยจังเลยวิวสวยจังเลย
มาบอกเที่ยวแรกมาบอกเที่ยวสองอีกรู้ว่ากันซื้อไปหน่อย ซื้อว่าไรเขาหาใจคือเดียว
นี่คือระเบียงหน้าบ้านนะครับ ระเบียงหน้าบ้าน แพรว่าไปไหน อยู่ที่ไหนไม่เห็น ดูตรงนี้ตรงนี้เหรอ
ใช่
สวยไหม
สวย
สวยมากเลย
นี้อะไร นี้อะไร
กองไฟ โอ้นู่นถนนรถวิ่งเห็นไหม เห็นไหม
นี้อะไรอยู่
มาดูทางนี้มาดูทางนี้มีลมด้วยนี่
ลมด้วยแหละ
ไม่ลม
อุ้ยมีน้ำด้วย
มีน้ำด้วย
น้ำของไทย ระวังดูตัวนี้ อันนี้ อะไร
ไหนอ่ะ
อะไร
กองไฟ
กองไฟ
กองไฟครับ
อันนี้อะไร
อันนี้กองไม้
อันนี้อะไร
กองไฟกองไว้เอาไว้ ก่อไฟ ย่างปลา โอ้ยน้ำข้างหลังทำไมมันเยอะจังเลยดูสิหนูน้ำทำไมมันเยอะจังเลยโอ้ น้ำเยอะมากเลยนูน
มาดูตรงนี้ อะไร
ดูเนี่ยน้ำเยอะมากเลย
ใช่ ตานาอยู่ตรงไหน
ไหน
ตานาอยู่ไหน
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างอันนี้ ตานาอยู่ตรงไหน
ไปเราไปข้างล่างกัน
ไม่ ดูทั้งหมดจะอยู่ที่นะ
เหรอหนูจะอยู่ข้างบนเหรอ
หนูตาอยู่ตรงนี้
อย่าเข้าไปนะตะปูแหลมๆมันจะทิ่มขาไว้เนี่ยนี่มันแหลมไว้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันจะทิ่มขาแล้วนะเห็นไหมเนี่ย เข้าไปไม่ได้ ต้องเข้าทางนี้ เดี๋ยวเปิดประตูก่อน
ไม่
อุ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นคนเก่งๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เจ็บไหม ค่อยๆลงค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงนะครับ
มือเอื้อนนั่นคันเขาให้160สิให้เลย200
เอาเจ้าจะพาไปคืนไปถามเขาขาย160เจ้าพาไป เจ้าคืนให้ได้หน่อยพี่ได้หน่อยได้หน่อยคืนพวกเรา
โอเคลงไปเลย โอ้บรรยากาศดีพี่น้อง ลมกับพัดเย็นสบาย โอเคนะครับ คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ